สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะครับผม สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เรียกเก็บตัวทีมชาติไทย เพื่อเตรียมลุยซีเกมและก็เอเชียนเกมรวมไปถึงรายการอื่นๆนะครับ เฮ้ย เรียกตัวซ้อมแล้วนะ แล้วใครถูกเรียกตัวบ้าง ไปดูกันเลยครับ โดยสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ เรียกตัวนักตบทีมชาติไทย เข้าซ้อมพร้อมกันทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงนะ เตรียมตัวก่อนการแข่งขันซีเกมแล้วก็เอเชียนเกมครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ เมื่อมีการเรียกตัว ก็จะมีเหล่าบรรดาแฟนคลับของนักกีฬาคนนู้น นักกีฬาคนนี้นะครับ ไม่เห็นด้วยทำไมเด็กฉันไม่ได้มาทำไมคนนี้ไม่ได้เข้าทำไมรายชื่อของคนนี้ถึงมี และทำไมคนนี้ถึงมี มากมายก่ายกองเลยล่ะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีใครบ้าง โดยสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ เรียกนักกีฬามาทดสอบสมรรถภาพนะครับ ใครที่มีสมรรถภาพที่ดีก็มีโอกาสที่จะได้ไปต่อนะครับ มาดูในส่วนของตัวเซตบ้างนะครับ เรียกใครมาบ้างก็จะมีนุกนิกณัฐิชาใจแสนครับ มีเบสภัทราทิพย์แสนตระกูล มีศศิประภามณีวงศ์แล้วก็มีธนวรรณอรุณเมืองนะครับ ในส่วนของบอลเร็วก็จะมีแก้วกัลยากมลทลา มีวัชรยานวลแจ่มหทัยรัตน์จารัตน์มีกัญญรัตน์ขุนเมือง มีธิราวันแสงอบนะครับ ลิเบโรมีแป้นปียนุชแป้นน้อยณัฐพรสนิทกลางนะครับ หรือว่ายุพานะ แล้วก็จะมีสุภัตราไพโรจน์นะครับผม ตำแหน่งหัวเสาก็จะมีคัทลีปิ่นสุวรรณ มีสุทัตตาเชื้อวุหลิม มีมดวิภาวี ศรีทอง มีหนิงวรัญญาศรีละออง มีเล็กกันนิกาทีประโชติมีออมศศิภาพรจันทวิสูตร ใบเตยณัฐิมากุบแก้วนะครับ ส่วนตำแหน่งบีหลังนะครับ เรียกมา 2 คนก็จะมีโมเมธนัชชานะครับ แล้วก็หนิงวรัญญาศรีละอองครับผม รวมทั้งหมด 20 คนครับ ซึ่งสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเรียกนักกีฬามาทดสอบระบบการเก็บตัวให้ประธานโอลิมปิกนะครับ เห็นระบบเท่านั้นมิได้มีผลต่อทีมชาติไทยนะครับ แต่จะว่าไปก็มีผลแหละนะครับ เพราะว่าคนที่เรียกมาเนี่ยก็คือตัวปังๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ยังไงก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าใครคือตัวจริง ใครคือชุด A ใครคือชุด B นะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ อยากให้ใครเข้าแคมป์ทีมชาติบ้าง เม้นมาเลยนะครับ